สวัสดีครับ108 Story ได้รวม 8 นางเอกรุ่นใหญ่ที่ประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้อง แสดงดีจนแฟนละครนั้นจิ้นมาก จะมีคู่ไหนกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่นางเอกสาวมากความสามารถอย่างสาวพลอย เฌอมาลย์ และพระเอกรุ่นน้องอย่างหนุ่มเก้า จิรายุ ที่ทั้งสองคนนั้นได้มาประกบคู่กันในซีรีส์ The Writer เรื่องความรักครั้งสุดท้ายที่ออกอากาศทางช่อง GMM 25 นั่นเองครับ มาต่อกันที่นางเอกสาวคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างสาวเจนนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร และพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างหนุ่มเคน ภูภูมิ ถ้าพูดถึงแล้วคงไม่มีใครไม่รู้จักสองคนนี้อย่างแน่นอน ที่ทั้งคู่นั้นได้มาประกบคู่กันในละครเรื่องแรงเงา1และแรงเงา2นั่นเองครับ ต่อกันที่นางเอกสาวรุ่นใหญ่อย่างกบ สุวนันท์และพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างหนุ่มฌอห์ณ จินดาโชติที่ทั้งคู่นั้นได้มาประกบคู่กันในละครเรื่องบาปรักที่ออกอากาศทางช่องวัน 31 นั่นเองนะครับ ต่อกันที่นางเอกสาวกุลสตรีของวงการบันเทิงอย่างสาวแอฟ ทักษอรที่ได้มาประกบคู่กับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องขวัญใจวัยรุ่นอย่างหนุ่มต่อ ธนภพในละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ มาที่นางเอกสาวสุดเซ็กซี่อย่างสาวบี น้ำทิพย์และพระเอกหนุ่มสุดหล่อรุ่นน้องอย่างหนุ่มฟิล์ม ธนภัทรซึ่งงานนี้สาวบีนั้นก็ได้มาประกบคู่กับหนุ่มฟิล์มในละครเรื่องเมีย 2018 นั่นเอง มาต่อกันที่นักร้องและนักแสดงสาวพั้นช์ วรกาญจน์ที่ได้มาประกบคู่กับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องขวัญใจสาวๆอย่างหนุ่มเจมส์ จิรายุในละครเรื่องรักสุดฤทธิ์นั่นเองครับ ต่อกันที่นางเอกสาวมากความสามารถอย่างสาวนุ่น วรนุชที่ได้มาประกบคู่กับพระเอกน้องใหม่อย่างหนุ่มจอส เวอาห์ซึ่งเป็นครั้งแรกของหนุ่มจอร์จเลยก็ว่าได้ที่ได้ร่วมงานกับนางเอกสาวมากฝีมืออย่างนุ่น วรนุชในซีรีส์เรื่องเกมรักเอาคืนนั่นเอง ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างสาวอั้ม พัชราภาและพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างหนุ่มมิกค์ ทองระย้าที่งานนี้หนุ่มมิกนั้นได้มาประกบคู่กับนางเอกสาวรุ่นใหญ่มากฝีมืออย่างสาวอั้มในละครเรื่องจากศัตรูหัวใจนั่นเองครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ